สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร นะ สำหรับเช้าวันนี้นะครับนะวันจันทร์นะฮะครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ถูกต้อง ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมและรับฟังเรื่องราวที่ถูกต้องนะฮะของอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่มีอยู่ในรถที่จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับ สำหรับรถจักรยานยนต์นะครับที่จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์เนี่ยที่ตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ย มันจะแยกออกเป็น2แบบ2แบบคือครูจะพูดถึงเฉพาะตรงตัวนี้นะที่ครูชี้อยู่เนี่ยว่า มันจะมีทั้งคาร์บูเรเตอร์รุ่นที่มีสกรูเนี่ย ปรับส่วนผสมในรอบเดินเบา หรือเราเรียกกันติดปากมาอย่างยาวนานว่าสกรูจูนอากาศ กับรุ่นที่ไม่มีสกรูตัวนี้ นะ ทีนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยคือครูว่า 80 85 จนกระทั่งถึง 90% เลยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นรุ่นที่มีสกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือสกรูจูนอากาศนะแล้วมันจะมีอยู่ประมาณสัก 10 ถึง 15% เนี่ย จะเป็นรุ่นที่ไม่มีสกรู นะ ครูไม่ได้พูดถึงประเภทของคาร์บูเรเตอร์นะย้ำนะคือครูพูดถึงตัวนี้นะฮะ ว่ามันจะมีอยู่2แบบคือมีสกรูปรับกับรุ่นที่ไม่มีสกรูปรับ ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยครูจะพูดถึงรุ่นที่มีสกรูปรับ โดยตัวสกรูปรับเนี่ย มันจะมีอยู่2แบบ คือสกรูปลายทู่ๆกับสกรูปลายแหลมๆซึ่งตรงเนี้ยครูเคยเห็นเคยผ่านตาและเคยได้ยินนะคะว่า มีบางท่านเนี่ยเข้ามาให้ความรู้แล้วบอกว่า ถ้าเป็นสกรูจูนอากาศแบบปลายแหลมมันถึงจะมีโอลิง ถ้าเป็นสกรูปลายทู่ไม่มีโอลิงนะถ้าวันที่ใครดูคลิปที่ครูล้างคาร์บูเรเตอร์ตัวเนี้ยคือคุณได้ความกระจ่างและความถูกต้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดออกมานะจริงๆอะไหล่เนี่ยคือครูถอดไปวางไว้ที่กระดาษแล้วนะครับครูขออนุญาตถอดออกมานะ อันนี้อะไรไม่ครบนะเพราะครูไปวางบนกระดาษนะเดี๋ยวดูนะอันนี้จะเป็นสกรูแบบปลายทู่ นะเดี๋ยวครูก็ขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเพื่อไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ นะคือครูจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างที่เขาทำลงมาให้เรารับชมเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมด บางท่านเจอแค่อย่างนั้นก็คือไปเหมาเอาเองว่าต้องเป็นอย่างที่ฉันเห็นทั้งหมดนะครับ โดยหลักๆเนี่ยนะครับในรถรุ่นที่มีสกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือที่เรียกกันติดปากว่าสกรูจูนอากาศเนี่ย มันก็จะต้องประกอบไปด้วยอะไรครับหลักๆก่อนนะครับฟังครูอธิบายให้ดีนะครับหนึ่งก็คือมันต้องมีสกรูจูน เนี่ยสกรูจูนแล้วท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าสกรูจูนตัวเนี้ยปลายมันจะทู่ ส่วนสกรูจูนตัวเนี้ยปลายมันจะแหลมเหมือนเข็ม เนี่ยสกรูจูนต้องมี เสร็จแล้วสิ่งที่จะต้องมีคู่กับสกรูจูนคืออะไรครับก็คือสปริงรองนะ สองตัวนี้จะมี ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับหลักๆมันจะมีแค่2อย่างสกรูสปริง จากนั้นเวลาเราผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับเครื่องยนต์เรามีปัญหา นะชิ้นส่วนต่างๆเกิดการสึกหรอซีลข้อเหวี่ยงรั่ววาล์วยันวาล์วรั่วสารพัดปัญหากรองอากาศตันหัวเทียนบอดหัวเทียนไม่ดี หลายคนที่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องก็จะไปแก้ปัญหาปลายเหตุครับคือพยายามจะทำไมครับมาปรับสกรูจูนตัวเนี้ยเพื่อหวังจะให้รถของคุณติดง่ายเดินเบาได้อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันอะไรก็ว่าไป ทีนี้พอปรับไปปรับมาสกรูจูนเนี่ยบางรุ่นอาจจะเป็นเหล็กบางรุ่นอาจจะเป็นทองเหลืองส่วนตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการสึกหรอ นะฮะ ในยุคถัดมาเขาก็เลยนะครับมีการใส่แหวนรองเข้าไปตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยใส่แหวนรอง เพื่อว่าเวลาเราขันเราปรับเราคลายสกรูเนี่ย สปริงเนี่ยมันจะมีโอกาสหมุนตามสกรูแล้วปลายล่างสปริงเนี่ยที่มันสัมผัสอยู่กับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะเกิดการสึกหรอสัมผัสกันและเกิดเป็นเศษผงโลหะเล็กๆแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอุดตันในวงจรเดินเบาของคาร์บูเรเตอร์ได้ นี่นะ เพราะนั้นจากที่แรกมีแค่อะไรครับสกรูกับอะไรครับสปริง ในยุคถัดมาคือทำไมครับใส่อะไรเข้าไปครับแหวนรอง พอมาสู่ยุคสุดท้ายของคาร์บูเรเตอร์นะฮะก่อนจะถึงยุคอวสานของมันเราเข้าสู่ระบบหัวฉีดเนี่ย ผู้ผลิตคาร์บูเรเตอร์เขาก็คงจะเข้าใจว่าการมีแค่แหวนรองอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับมันยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่อากาศเนี่ย มันจะรั่วตามเกลียวสกรูจูนเข้าไป แล้วทำให้การปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่แม่นยำเขาก็เลยทำไมครับใส่โอริงเข้าไปอีกหนึ่งตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูไม่ได้บอกว่า คาร์บูเรเตอร์ทุกลูกมันจะต้องมีแหวนกับโอลิงนะครับเพราะครูก็ไล่มาทีละยุคใช่ไหมครับว่าในยุคแรกคือมีแค่อะไรครับสกรูกับสปริง พอในยุคถัดมาเพิ่มอะไรเข้าไปครับแหวน แล้วในยุคสุดท้ายคือใส่อะไรเข้าไปอีกครับโอลิง ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องไปดูที่หน้างานและไปดูจากคู่มือซ่อมไปดูจากสมุดภาพอะไหล่ว่า ไอ้คาร์บูเรเตอร์ตัวที่ท่านล้างทำความสะอาดปรับจูนเนี่ยหรือในรถของท่านเนี่ยเขามีอะไหล่กี่ชิ้น ท่านไม่ต้องคอมเมนต์มาถามครูนะครับรถยี่ห้อ A รุ่น B มีกี่ชิ้นคือครูไม่ได้มานั่งจำและมันไม่ใช่ภาระของครูด้วยนะฮะ แต่ในคลิปเนี่ยสิ่งที่ครูจะให้ดูเนี่ยนะครับก็คือว่า มีคนเนี่ยมาให้ข้อมูลแบบว่า มันไม่ถูกต้องอะนะครับ เขาบอกว่า ไอ้แหวนรองกับโอลิงเนี่ย มันจะมีเฉพาะในคาร์บูเรเตอร์รุ่นที่ตัวจูนเนี่ย มันต้องเป็นเข็มปลายแหลมๆอย่างนี้ เนี่ยนะฮะ มันตัวเล็กนะเดี๋ยวครูขยับให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าสกรูจูนตัวเนี้ย ปลายมันแหลมเหมือนเข็มเลยเขาบอกว่าถ้าปลายแหลมเป็นเข็มเมื่อไหร่ถึงจะมีแหวนรองกับโอลิงหรือว่าต้องมีโอลิงกันแล้วกัน ถ้าเป็นปลายทู่อย่างนี้มันจะไม่มีโอลิง ก็เนี่ยคือครูก็พิสูจน์ให้ดูครับถอดมาจากรถซูซูกิสมาร์ทเนี่ยว่า ไอ้สกรูจูนอากาศปลายทู่เนี่ยมันก็มีโอลิงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่ท่านไปรับชมรับฟังมาแบบผิดๆแล้วมันก็ฝังเข้าไปในความจำของท่านว่าเอ้ยโอลิงเนี่ยจะต้องมีเฉพาะไอ้รุ่นที่ปลายมันแหลมถ้าเราถอดสกรูออกมาแล้วปลายมันทู่คือมันไม่มีโอลิงแล้วคุณก็เอาคาร์บูเรเตอร์ไปล้างแล้วคือคุณก็เอาลมไปเป่า พอลมไปเป่าปุ๊บไอ้แหวนกับโอลิงก็อาจจะทำไมครับเจอแรงดันลมมันย้อนนะครับกระเด็นหายไป ดังนั้นเวลาจะรับชมรับฟังอะไรนะครับก็คือรับชมและรับฟังนะแต่อย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมด เพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะมีทั้ง ของจริงและของที่ยังไม่จริงยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะก็ฝากไว้เป็นความรู้ที่ถูกต้องว่า จะปลายแหลมหรือปลายทู่นะฮะมันก็มีทั้งที่มีโอลิงได้หรือไม่มีโอลิงได้นะครับ เวลาไปทำที่หน้างานเวลาไปล้างคาร์บูเรเตอร์ก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ แล้วไอ้ยางหรือโอลิงพวกนี้ก็ไม่ควรจะไปจุ่มน้ำมันเบนซินล้างนะควรจะแยกมาทำความสะอาดตรวจสอบต่างหากส่วนอันเนี้ยมันเป็นของ Yamaha Nouvo MX นะตอนครูจะมาทำคลิปเนี่ยอันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์เก่านะครับโอลิงมันแข็ง พอครูแคะจะเอาออกมาปุ๊บมันเลยหักนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่า ทำไมโอริงตัวนี้มันแหว่งนะมันเก่าแล้วนะครับมันแข็ง ถ้าในกรณีมันชำรุดท่านก็ไปที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับเอาโอริงตัวเก่าไปเทียบ ก็หวังว่าคลิปนี้ท่านจะได้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือสกรูจูนอากาศนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ